การกินแอปเปิลครั้งแรกนะคะ อ่ะ
เอาไหม นั่งลง พอดีข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
รอก่อน
ลนลานแล้วแหละได้ได้ชิมรสชาติแล้วลนลานแล้ว อร่อยไหม ไปปะ ไปปะ ยังไหวไม่หมดปากเลย
ให้มันหมดก่อนสิ แม่กินมาก อืม
หวานดี
หวานเลย อ่ะ ไม่ให้สวัสดีหรอ
กินก่อนชิมรสชาติไป
อ๋อ อ๋อ โอเค งั้นก็กินกันไปสองคนพ่อลูกนะ แม่ไปกินกาแฟก่อน เตรียมอาบน้ำมาจอยสี
เหม็นน่ะ
เหม็นสิคุกขี้ดินขี้โคลนกับพี่แฟร์มา
ติดใจรสชาติแล้วนั่งลงนั่งลงขอมือโอ้โห
โอ้โห รีบตะกายเลย
เดี๋ยวช้าๆขอมือก่อนอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เออ
เอาอีกข้างหนึ่งไม่เอาข้างนี้ไม่เอาข้างนี้ เออ
โอเค บอกให้เขาบอกปล่อยเขาสิเขาจะเล่นด้วย
ปล่อยแล้วมากัดอ่ะ นั่นเห็นไหม
<laughs>
เห็นไหม
เตรียมอาบน้ำ เตรียมอาบน้ำจอยสี เออไปแม่กินกาแฟเสร็จแล้ว
เนี่ยผมเนี่ย เน่าแล้ว
รอก่อน ป้าไปฉี่ก่อน นี่ นะ รอก่อน เดี๋ยวไปหาลุงหมอฉีดวัคซีนเข็มที่สามกัน ฉีดที่สามกัน รอก่อน ไปนู่นละ เดินไปทั่ว เดินไปทั่ว เดินไปทั่วเลย นั่งหน้านะ นั่งหน้าไปนะ เดี๋ยวแม่ไปนั่งหลังเอง โอเคเปล่า
แม่นี่แม่ตรงนี้
พาเพลิน
นั่งลงก่อนนั่งรอ
รอเลย รอเลย รอลุงหมอเปิดประตูเลย โคตรซนเลย
อ้าว
อ่ะ เมื่อกี้ฉี่มาแล้วนะ
เยอะเลย
ฉี่ซะเลย อ่ะ อ่ะ รอลุงหมอก่อน
เป็นตรวจได้ไหม เอาเพลินมา
มาโดนวัคซีน มาโดนวัคซีนเข็มที่สาม อ่ะ เป็นไง อ่ะ แล้วสิ เมื่อกี้ยังคึกอยู่เลยอ่ะ
เออสิ เออสิ
เออ เออ
เดี๋ยว
มา
วันนี้จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉีดวัคซีนรวมพิษสุนัขบ้าด้วยนะ
ค่ะ
วันนี้หกโรคเลย
โอ
อันนี้อันนี้เข็มสุดท้าย
้
ใช่เข็มสุดท้ายแล้วครับแล้วก็นัดอีกทีก็ปีหน้า
อืม แข็งแรง เมื่อวานไปลพบุรีมา โอ้โห วิ่งกับกระบดออีกตัวนึงแบบไม่ยอมกันเลยอ่ะ แบบ สุดๆอ่ะ
หนูไม่ได้นะมันสูง ชอบกินไหมล่ะ
มาครับเพื่อน
เออมา อ่ะเพลินนิ่งๆ <laughs> ทำไมอ่ะ
ทำไม
กลัวอะไร
กลัวอะไร
พาเพลินไม่ต้องกลัว
กลัวอะไร
เอาทุกทีไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
พาเพลิน
โอ้โอเก่งค่ะเพลินเก่งเก่งค่ะเพลินเก
เก่ง เก่งเห็นน่ะเอ่
งเก่งโอ้เห็นหมาเสร็จแล้ว
อแค่นี้เอง
อีกเข็มหนึ่งอีกเข็มหนึ่งอีกเข็มหนึ่งนะ
อุ้ยอะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ของกินนะ
หันมาทางนี้เออนี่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 เ
ไม่ใช่ของกินนะ
เอ
ออ
อเอาเอาไหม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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออเก่งเก่งเก่งเก
เออ่
ง จะหันไปทำอะไรลุงหมอลูก
กระดิกหางไหมเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ของกิน
เขาไม่ได้กลัวอยากจะเล่น
ไม่ใช่ของกินจากจะเล่นโอ้ย
เข้าไป
โอ
เดี๋ยว้ยังเดี๋ยวยัง
ย เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยชอบชอบชอบเหมือนจะชอบวัคซีนนะหนักกระดิกใหญ่เลย
<laughs> อ่าคุณหมอเช็คหน่อยเช็คหายใจหน่อย
เขาเขาเป็นยังไงนะครับหายใจเหมือนกับมีเสียง
เหมือนชอบแบบฮึด ฮึด ฮึดแต่นานๆเป็นที
เออ เออ
จะเล่นคุณหมอเห็นปะโอ้บอกแล้วเขาจะเล่นตลอด
ฟังไม่รู้เรื่องแน่เลยอยู่ที่
ฟังไม่รู้เรื่อง
หูเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับเพิ่น
น้ำหนักช่างวันนี้ อ่า
นะเปิดนะ เป็นนิ่ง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 ก่อนนิ่งก่อน
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
สิบกิโลโอ้ย
อุ้ย
สิบกิโล
สิบสอง
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ เออ สิบ
เก่งมาก
สองเก่งมากเก่งมาก
สิบสองกิโล โห เก่ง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 เออนิ่งแล้วไม่กลัวมาแล้วนะลูกเนาะโอเค
เก่ง